โอ้ต้นไม้ เหี่ยว นี่ต้นราชพฤกษ์ แตกยอดออกมาแล้วแตกใบออกมาแล้วครับ อ๋อ มะนาวเวอร์ ออกดอกด้วย นี่ครับ ออกดอกแล้ว แต่จะติดลูกหรือเปล่านี่คือปัญหา ออกดอกเยอะ ออกดอกเยอะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่น้ำเยอะหน่อย กลัวแต่ว่าลมแรงๆแล้วก็จะ ดอกร่วงหมด ถ้าดอกร่วงก็ แย่เลย พยุงต้นนี้ต้องตัดครับเพราะว่า เกเรมากเลย เอ็นไปทับ ต้นอื่นๆช่วงนี้ก็ ลมก็จะแรงหน่อย อันนี้ต้นอบเชยครับ เนี่ยต้นอบเชย ที่เอามาใส่ พะโล้อะครับ ที่เขาเอาเปลือกไม้มาใส่ พะโล้หอมๆอะครับ นี่ก็เป็นช่วงเย็น ประมาณ ห้าโมงครึ่งได้ ประมาณประมาณห้าโมงครึ่งครับ อืม ปลูกไว้สองต้นครับต้นอบเชย ก็ น่าจะโต <laughs> อันนี้คือ ผักหวานครับ เนี่ยเด็ดไปแล้วก็ แตกใหม่แล้ว อันนี้กำลัง กำลังแตก ยอดใหม่เดี๋ยวก็คงเก็บได้อีกครับ อืม นี่ก็มีต้นคูณ เนาะ ต้นคูณก็ออกดอกไปช่วงหนึ่งแล้วก็ หายไปแล้ว โดนลมพัดปลิวไปแล้ว ร่วง ไปดูมะละกอแล้วสิ โอ้ มะละกอครับ ลมแรงครับใบกล้วยหักหมดเลย ดกอยู่นะครับเนี่ย อันนี้เด็ดไปแล้วครับลูกหนึ่งเอาไปถวายหลวงตา ลูกแรก ลูกยาวมากเลย ยาวประมาณศอกหนึ่งอะครับ ส่วนอันนี้ ไม่แน่ใจว่าพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าแต่ว่า ทำไมลูกป้อมๆก็ไม่รู้ ส่วนอันนี้เหมือนครับ พันธุ์ดำเนิน อันนี้ก็ น่าจะ น่าจะใช่มั้ง แต่ว่า ทำไมขั้วมันยาวแท้ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ทำไมขั้วยาว ส่วนต้นนี้ที่ปลูก ฝังท่วมโคนอ่ะ ไม่ออกลูก ไม่ติดลูก ไม่รู้เป็นเพราะอะไร นี่คือต้นสมอครับ นี่ต้นสมอ ก็ หวังว่าจะได้ หวังว่าจะโต ได้ใช้ประโยชน์ มะอึกเรา ก็ ท่าทาง ท่าทางจะหมดรุ่นแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ ดูว่าไม่ค่อยดกแล้วครับตอนนี้ นี่คือ โอ้ แดดร้อนจัดครับ ดู ดูผัก เรียกผักอะไรเนาะ จำไม่ได้ละ แดดร้อนมาก ดูใบ เหี่ยวหมดเลย ส่วนอันนี้ เนี่ยครับ เรียกต้นกระโดน ต้นกระโดน นะครับ ปลูกไว้ เพื่อนเราเป็นไงบ้าง นกเขาครับ กำลังฟักไข่เมื่อกี้ตกใจบินไปแล้ว เห็นกันทุกวันไม่น่าตกใจเลย นะ อันนี้แอปเปิล เอ่อ เอ่อ เรียกอะไรนะ อะไรแอปเปิลเนี่ยครับ เนี่ย ยังไม่โตครับ ดูกล้วยเรา เป็นไงบ้าง โอ้ ใช้ได้อยู่ครับ กล้วย ผมนึกชื่อไม่ออกครับ ผักเนี่ยที่เขาไป เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกอะครับ แต่นี่เป็นพันธุ์สีม่วง เอาไป เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก แล้วก็เอาไปผัดก็ได้ ผัดเหมือนผักบุ้งเลย ที่สำคัญก็คือว่าเป็นยาระบายไปด้วยในตัว บวบเราก็ยังมีอยู่นะครับ บวบเราก็ยังดกอยู่ อันนี้เป็น <laughs> แม่บ้านเอามาปลูก เอ่อ เขาเรียกต้นเขาค้อ เพราะว่าเอามาจากเขาค้อ ไม่รู้ชื่อต้นอะไร เจอแดดร้อนเข้าไปครับ เขาอยู่บนเขาค้อก็อากาศเย็นสบายทั้งปี มาอยู่กับเรา โอ้โห ร้อนอย่าบอกใคร นู่นนะครับ นกโวยวาย โวยวายอยู่นู่นแหละ โวยวายตลอด ทั้งคืน ใครเข้าไปใกล้ไม่ได้ เปิดไฟไม่ได้ อันนี้ต้นมะลิครับ ก็เริ่มโต เริ่มโต จะมีชีวิตอยู่ได้กินลูกมันไหม หลายปีครับ ที่พามาดูก็คือจะพามาดู มะม่วงครับที่ในคลิปก่อนหน้านั้นน่ะบอกไปว่า นี่คือมะม่วงกำปั้นน่ะ จริงแล้วผิดครับ เขาคือ มะม่วงแอปเปิ้ลครับ เอ่อ จะอยู่แถวพังงาอยู่ที่เกาะอะไรสักอย่างเนี่ยครับ เอ่อหากินยากมาก ก็ ที่ พรรคพวกที่ภูเก็ตเขาให้มาต้นหนึ่ง เอ่อคุณสมบัติพิเศษเขาก็คือเขาก็เปรี้ยวนิดหน่อยอะครับ เปรี้ยวปกติแต่กรอบ เปรี้ยวปกติแต่กรอบ เนื้อก็เยอะอยู่ แต่ถ้าสุกคาต้นน่ะหอมหวาน เขาว่ามานะครับ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ลองต้องรอดูตอน ตอนเขาสุกคาต้นก่อน อ๋อ ตกเย็นก็อย่างเงี้ยครับ ชาวนาก็มาเกี่ยวฟางไปหมดแล้ว เขาเก็บไปหมดแล้ว เก็บฟางไปหมดแล้วครับ อัดเป็นก้อนๆเก็บไปหมดแล้ว โน่นครับ ที่เดินอยู่นี่ก็คือ หอมครับ ดอกโมก ดอกโมกที่เราปลูกไว้รั้วเรา รั้วกินไม่ได้แต่หอมชื่นใจ หอมมาก ขอบคุณนะครับ